เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราเช็คกำลังเช็คเอาท์อยู่นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรอรถที่จะไปรับไปสนามบินนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันบนรถเลยนะผมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปเจอ เดี๋ยวไปเจอกัน ข้างหน้าเลยนะผม โอเคเดี๋ยวเรามาถึงข้างหน้าเลยนะผมแล้วเราก็จะเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวไปเจอกันบนรถเลยนะผมไป แล้วครับ ตอนนี้เรามาอยู่บนรถแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินกันเลยนะครับ ไป เอาแล้วครับผม ตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วนะครับรถเมื่อกี้ขับซิ่งมาก ตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วเราก็จะเช็คอินนะทีนี้ เราก็จะ กลับกรุงเทพกันเดี๋ยวไปเจอใน gate แล้วนะผม เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างใน gate แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเครื่องเลยนะครับโอเค เอาละครับ เมื่อกี้เครื่องลงมาแล้วนะ บอกเลยว่ารอนานมาก เมื่อกี้เครื่องลงมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องกันเลย เดี๋ยวไปเจอกัน หน้าเครื่องนะผม ไป อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนฟ้าเลยนะผม ปึ๊บ ตอนนี้เครื่องขึ้นมาแล้วนะครับผม สวยงามมาก เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยนะเอาละครับทุกคนเรามากินข้าวกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นลาซานญ่านะครับ อันนี้คือผมจองสำรองอาหารไว้นะครับ จองผ่านแอปนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะผม แต่มันร้อนมากเลยนะ ผมต้องเป่าให้มันอุ่นก่อน อืมอร่อยดีนะ โอเคครับ จัดการเรียบร้อยมาแล้ว ไม่เหลือสักอย่าง อร่อยมากเลยอะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะหายวิวกันนะผม
ขยะฝากกินได้นะคะ
แล้วครับตอนนี้เครื่องกำลังจะ landing แล้วนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างเลยนะครับผมเพราะว่าณตอนนี้ผมถ่ายไม่ได้นะ เอาละตอนนี้เรามาถึงที่ดอนเมืองแล้วนะ ตอนลงนี่จะอ้วกเลย ลมแรงมากเมฆเยอะมากนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในอาคารเลยนะผมเอ้ยไปเจอกันใน ตึกสนามบินเลยนะนะครับผมตอนนี้นะครับ เรามาถึงที่ดอนเมืองแล้วนะครับผมเราจะไปกินข้าวกันนะ เราก็จะไปเดินเล่นแล้วก็ไปกินข้าวแต่ โอ้โห อยู่ไกลมากเลย คือเครื่องบินจอดเกตห้าสิบกว่า ตอนนี้เราอยู่ไกลมาก เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะผมไป เอาละครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะครับผม โอเค เราจะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราจะ นั่งแท็กซี่กลับนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เรามาถึงจุดขาย เฮ้ย จุดขายแล้ว ตอนนี้เรามาถึง ห้อง ห้องรอแท็กซี่แล้วนะผม คนเยอะมาก เดี๋ยวไปเจอข้างบนรถแท็กซี่กันเลยนะบาย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถแท็กซี่แล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวทีมนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้จนจบนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะเราไปเจอกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะมีอะไรอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย